สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องวิทย์หลังเลนส์ รายการที่จะนำคุณผู้ชมเข้าสู่โลกของวิทยาศาสตร์ ผ่านมุมมองของโลกภาพยนตร์ค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปพูดคุยกับพี่เมษยิ้มสมบูรณ์ค่ะ ผู้กำกับอารมณ์ดีนะคะ ซึ่งเป็น1ใน 7 ของผู้กำกับภาพยนตร์สั้นในโครงการความรักศรัทธาปาฏิหาริย์และพี่เมษยังเป็นผู้กำกับภาพยนตร์แนวแฟนตาซี เรื่องการินปริศนาคดีอาถรรพ์อีกด้วยค่ะ พี่เมธจะมีการถ่ายทอดเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ ผ่านภาพยนตร์อย่างไรไปชมกันค่ะ
มันต้องส่งเสริมกันอยู่แล้วครับภาพยนตร์เกิดขึ้นได้เพราะวิทยาศาสตร์ ใช่ไหมนอกจากเรื่องไอเดียทางศิลปะหรืออะไรก็แล้วแต่แต่โดย physical มันคือวิทยาศาสตร์มันคือกลไกการเคลื่อนที่ของฟิล์มแสงที่เข้ามากระทบกับฟิล์มอะไรก็ตามแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นของที่ต้องคู่กันแล้วก็เนื้อหาเชิงวิทยาศาสตร์ถ้าเราสังเกตดีๆคือ วิทยาศาสตร์บางทีก็ทำตามหนัง จากจินตนาการของคนทำหนังและหลายครั้งที่คนทำหนังก็เอาวิทยาศาสตร์ณปัจจุบัน ไปเติมให้มันดูไกลขึ้นมันก็จะผูกพันกันอยู่แบบนี้เพราะฉะนั้นจริงๆคือผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่แยกกันไม่ออกแต่ว่าสำหรับหนังวิทยาศาสตร์ในประเทศไทย นะฮะ มันจะมีอยู่นิดหน่อยตรงความเชื่อของคนบางที คนไทยเราเชื่อไสยศาสตร์มากกว่าวิทยาศาสตร์แล้วเนาะ พอเวลาทำหนังอะไรที่เป็นประเด็นวิทยาศาสตร์มาก็อาจจะตีกรอบ ไม่เชื่อไปแล้วเพราะงั้นของเราก็ข้อจำกัดเราก็อยู่ที่ว่ามันอาจจะต้องเป็น low science หน่อยคือวิทยาศาสตร์ที่เข้าถึงง่ายแต่ผมก็เชื่อว่าถ้าเรามีการทำเรื่อยๆ พฤติกรรมคนมันจะปรับเปลี่ยนนะครับใช่ไหมเพราะงั้นมันก็อาจจะต้องมีค่ายหนังหรือต้องมีอย่างไทย PBS หรืออะไรเงี้ยสนับสนุนให้มันเกิดหนังแบบนี้ ขึ้นมาให้มันเป็นปกติ พอเป็นปกติผมก็เชื่อว่าถ้าหนังสนุก ยังไงก็ดูแล้วก็สิ่งที่มันเป็นคุณค่าหรือได้นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเขาจะได้ไปกำไรกลับไปอย่างน้อยถ้าหนังสนุกยังไงเขาก็ happy กับมันอยู่แล้วครับ
และในปี 2560 ในโครงการประกวดภาพยนตร์สั้นวิทยาศาสตร์ปี 3 โดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ อพวช และสถานีโทรทัศน์ไทย PBS พี่เมธยังได้ให้เกียรตินะคะมาร่วมเป็น1ใน 5 โค้ชผู้กำกับ ในการถ่ายทอดประสบการณ์และให้คำแนะนำในกิจกรรมเวิร์กช็อปกับน้องๆระดับมัธยมศึกษา ที่ฝ่าฟันเข้ารอบมาเป็น 10 ทีมสุดท้ายอีกด้วยค่ะ
เด็กๆเก่งฮะเพราะว่า คือแยกเป็น2ประเด็นเนาะประเด็นเชิงเทคนิคเนี่ย เขาแค่ไม่รู้ เพราะบางทีมันก็บางทีถ้า search ไม่ถูกจุดเข้า Google มันก็ไม่เจอไอ้เรื่องที่เขาอยากรู้จริงๆหรอกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าคือเรื่องไอเดียเนี่ยผมชอบเด็กๆตรงที่ว่าพอเวลาเขาสดแล้วเขาไม่รู้เนี่ย เขาก็ใส่ยับอะ คือจากบทมานี่ครั้งแรกแบบ คือนั่งอ่านเสร็จแล้วแบบเฮ้ยเราไม่กล้าทำ มันส่งผลให้เหมือนเราไม่กล้าคิดด้วยนะเพราะว่าพอเรารู้ว่าข้อจำกัดมันเป็นยังไงแต่พอกับของเด็กอย่างเงี้ย พอมันมามันไม่ได้มาร้อยไง ของเด็กเขามาพัน พอเขามาพันพอจับลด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 มันก็จะร้อย ไอ้บางทีไอ้เรามืออาชีพเนี่ยพอเจอมันผ่านข้อจำกัดเงื่อนไขมันรู้มาหมดบางทีเราก็ไปไม่ได้ถึงพัน แบบเด็กๆอะไรเงี้ยนี่คือข้อดีของน้องๆนะเพราะว่าเขาใหม่แล้วเขาก็มีความสดแต่ว่าไอ้เรื่องเทคนิคไม่ใช่ว่าเขาทำไม่ได้เขาแค่ไม่รู้พอเราเข้าไปบอกว่ามันควรจะต้องถ่ายแบบนี้มันควรจะต้องอัดเสียงแบบนี้อะไรแบบเนี้ยแป๊บเดียวเขาก็ทำได้ละและที่เหลือผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องประสบการณ์คือหลังจากทำงานเนี้ยเขาก็จะรู้แล้วว่าอันไหนที่มันเกินมืออันไหนที่เอาอยู่ ผมเชื่อว่างานหน้าๆก็น่าจะแบบแจ๋วกว่านี้อีกเยอะครับ ตื่นเต้น เพราะเราก็ห่างจากวัยนั้นมานานแล้วเนาะเรากลัววิธีคิดบางอย่างเราไม่เหมือนกันอะ แต่พอเอาเข้าจริงๆปุ๊บ มันก็เหมือนภาษาของคนทำหนังกับคนทำหนังอะฮะ มันก็จูนกันติดแล้วพอวันที่ไปดูเขาถ่ายจริงๆก็ เขาก็เตรียมแผนมากันมาค่อนข้างดีคือเขารู้ว่าวันนี้เขาจะทำอะไรบ้างทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลย อุ่นใจส่วนเรื่องหนังดีหรือหนังไม่ดีเนี่ยผมมองว่า บางทีก็จริตคนอื่นด้วยจริตคนดูด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างผสมผสมกันนะครับแต่ตอนนี้ผมก็คิดว่าพวกเขาทำเต็มที่กว่าที่ผมคิด ผมมีที่แก่นนครวิทยาลัย ทีมนี้โอเคเป็นทีมที่กล้าคิด คือเขาทำหนังแอคชั่น ทำหนังย้อนเวลา ทำหนังที่ว่าด้วยธุรกิจการเวลาซึ่งมันต้องมีกฎเกณฑ์มีอะไรของมันแล้วเขาก็ค่อนข้างทำในงานส่วนนั้นอะ ได้ดี นะฮะแต่ว่าจุดที่จริงๆจะพลาดก็คือมันจะมองเขาจะยังมองไม่ออกว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เข้าไปพยายามตบๆตรงนั้นแต่อีกจุดหนึ่งเราก็พยายามไม่ดับฝันเด็กนะ เพราะว่าการไปดับฝันเขาบางทีก็แบบเฮ้ยอย่างเงี้ยทำไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้สู้อะไรเลยอย่างน้อยคือเขาก็ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองเพราะงั้นเด็กกลุ่มนี้ ก็วางแผนงานดีฮะผมไปดูวันหนึ่ง ไปดูวันแรกๆที่เขาเปิดกล้องเป็นฉากแอคชั่นคุยๆกันอะไรเงี้ยเราก็เข้าไปสอนเรื่องเส้น180เลยเพื่อทำให้หนังมัน smooth ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เรียนรู้กันเร็ว นะฮะส่วนไอเดียเนี่ยไม่ห่วงอยู่แล้วตัวหนังที่ออกมาพอตัดเสร็จอะไรเสร็จ ก็มีจุดแกว่งๆบ้างแผลใหญ่ก็คงเป็นแผล ที่ใช้เด็กด้วยกันเล่น กับบทที่เราคิดว่าน่าจะต้องโตกว่านั้นแต่ก็โอเค คือมันเป็นทัศนะของคุณแล้วก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาของคุณอะ ถ้าเรื่องออกมาจริงๆ happy นะครับคือผมรู้สึกว่าหนังโอเคเลยทีเดียว
นะครับขอขอบคุณพี่เมฆนะคะที่คอยสนับสนุนและให้คำปรึกษาในการทำหนังเรื่องนี้นะฮะถ้าไม่มีพี่เมฆเนี่ยเราก็คง ทำหนังเรื่องนี้อย่างติดขัด และไม่สามารถ ทำได้อย่างราบรื่นนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณสำหรับแรงบันดาลใจในการที่จะทำหนังเรื่องต่อๆไป แล้วก็ แรงบันดาลใจในการที่จะเลือกเส้นทางการทำหนังต่อไปครับผม
ก็หวังว่าพี่เมธจะพอใจกับผลงานที่ได้รับจากพวกผม แล้วก็ ในอนาคตข้างหน้าหวังว่าสักวันเราจะได้เจอกันอีกนะครับ
อีกทีมหนึ่งคือ East Aid ทำเรื่องใครกินช็อกโกแลต
ใครกินช็อคโกแลตเราไปวะ
หนังเรื่องนี้ก็ น่ารักคือผมชอบไอเดียที่ว่าด้วยเรื่องของ ภาษากายที่มันดูเป็นเชิงวิทยาศาสตร์แล้วก็เรื่องของว่า เวลาคนเราเกิดอารมณ์ประเภทต่างๆสมองมันสั่งงานยังไง โดยที่กลุ่มนี้ผมคิดว่าฉลาดตรงที่ว่าเขาเลือกเรื่องแค่เพื่อนมาทำรายงาน แล้วก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นเพราะงั้นมันก็เอาเด็กวัยเดียวกันเล่น เล่นเป็นวัยนั้น คือความน่าเชื่อถือตรงนี้มาก่อนอยู่แล้วแล้วก็น้องๆที่เล่นนี่เล่นดีแต่ของเขาก็จะมีท่ายากอยู่นิดหน่อยคือจริงๆมันเป็นหนังแบบ สืบสวนสอบสวนอะ บางทีลูกล่อลูกชนการทำเสียงอะไรมันน่าจะต้องเยอะกว่านั้น นะฮะแต่ภาพรวมเนี่ย คือก็เป็นไอเดียที่แปลกใหม่ดีแล้วก็เด็กๆนักเรียนเล่นกันดีๆว่าจะจับมาเล่นหนังนะเพราะว่าแบบเฮ้ยเล่นเป็นธรรมชาติมากเราชอบของกลุ่มนี้ตรงที่ว่า วัยน่าเชื่อถือ แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติแล้วก็ไอเดียที่ ง่ายผมคิดว่าง่ายกว่ากลุ่มอื่นทุกกลุ่มแต่ก็มันก็ยังบ่งบอกถึงความเป็นวิทยาศาสตร์อะเนาะพอเห็นหนังที่ตัดออกมา ก็เขามีท่ายากอยู่นิดเดียวก็คือตรงที่ว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่คน4คนคุยกันล้อมโต๊ะ แล้วถ้าเป็นผู้ใหญ่นี่ยังแบบไม่ไหวเลยเพราะ exit line มันคือ line มันจะพลิกไปพลิกมามากแต่ก็โดยภาพรวมก็ยังดูแบบ โอเคฮะเล่าเรื่องได้ที่น่าสนใจคือ สมัยที่ผมเป็นเด็กแล้วทำหนังเนี่ยไม่เอาเรื่องเทคนิคเลยนะ ตอนนั้นผมทำหนังแล้วดูไม่รู้เรื่องอะ แต่เด็กเดี๋ยวนี้เล่าเรื่องได้ทุกกลุ่มคือดูแล้วรู้เรื่อง อะสนุกไม่สนุกอีกเรื่องนึงแต่พอมันเล่าเรื่องได้เนี่ยก็ผ่านฟังก์ชันแรกของการทำหนังไปละ
แบบเวลาเราอยู่ในกองถ่ายเราก็จะค่อนข้างเครียดกันเวลาทำงาน พี่เมธเนี่ยก็จะมีอารมณ์ขันค่อนข้างสูงมาก
เล่นมุกทุกช็อตทุกครั้งทำให้รู้สึกว่าเวลาเราทำงานเรา comfortable มากๆ
เป็นที่ปรึกษาที่ดีมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ทำให้ กลุ่มเรามีสีสันมากยิ่งขึ้นครับ
ขอบคุณที่ทำให้เราเนี่ยไม่เคยรู้สึกเลยว่า แบบเสียดายที่ได้พี่เมธมาเป็นผู้กำกับรู้สึกดีใจอยู่ตลอดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็รู้สึกขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ แล้วก็ทำงานกับพี่เนี่ยสนุกมากจริงๆ อยากถ้ามีโอกาสเนี่ยก็อยากทำงานร่วมกันอีก ขอบคุณมากๆจริงๆครับ
และที่พิเศษนอกจากปีนี้จะมาเป็นโค้ชแล้วนะคะ พี่เมธเองยังได้ถ่ายทอดมุมมองที่ตัวเองมีต่อวิทยาศาสตร์ ผ่านภาพยนตร์สั้นค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตจากต่างดาว ผนวกเข้ากับการย้อนเวลาค่ะ แค่ฟังดูก็น่าสนใจแล้วนะคะ จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันในเรื่องนี้ Alien Friend เพื่อนผมมาจากดาวดวงอื่นค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายสร้างสรรค์รักศาสตร์ นักเรียนชั้นม.2/12 วันนี้ผมจะมาทำการทดลองติดต่อสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวด้วยเครื่องนี้ พี่ติ๊ดเห็นไหมหนูบอกแล้วว่ามันมีจริง หนูทำได้
ต้องบอกก่อนว่าเป็นโอกาสอันดีที่ที่นี่ชวนนะฮะ คือผมมีความใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็ก ตอนเด็กๆเนี่ยผมชอบดู E.T. ชอบดู Back to the Future ชอบดูหนังมนุษย์ต่างดาว แล้วก็เป็นคนที่ชอบทำงานกับเด็ก เป็นคนที่ชอบดูหนังเด็ก เป็นคนที่ชอบดิสนีย์อะไรอย่างเงี้ย พอมีโอกาสได้ทำปุ๊บแวบแรกที่มันเข้ามาในหัวเลยก็คืออยากทำหนังแบบ E.T. อ่ะ หนังแบบมีมนุษย์ต่างดาว ลงมาบนโลกแล้วก็มามีมิตรภาพกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ในขณะเดียวกันรักพี่เสียดายน้อง <laughs> ก็อยากทำประเด็นเกี่ยวกับการย้อนอดีตด้วย ผมก็เลยเอา2ไอเดียนี้เข้ามาผสมกัน แล้วก็เอาความชอบของตัวเองเป็นที่ตั้งก็คืออยากทำหนังเกี่ยวกับมิตรภาพในวัยเด็ก ก็เลยได้กำกับเด็ก ในช่วงฝนตก และต้องมี CG สนุกเลย
สวัสดีครับ ผมเด็กชายสร้างสรรค์รักศาสตร์ นักเรียนชั้นม.2/12 โรงเรียนมัธยมเขต 4 ผมอยู่กับพี่สาว2คน พ่อกับแม่ของผมประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต นี่พี่สาวของผม ชื่อติ๊ด เป็นอาร์ติส วาดรูป งานปั้น งานอะไร เอาหมด ยกเว้นงานประจำ สมกับชื่อติ๊ด แต่ต่างจากผมมาก ถึงผมจะชื่อสร้างสรรค์ แต่ผมก็ชอบเรื่องวิทยาศาสตร์ ผมชอบทำการทดลอง ก็ดูจาก Google แล้วก็ทำโน่นทำนี่ไปเรื่อยๆ แต่ผมก็จริงจังนะ เพราะแบบนี้ก็เลยไม่ค่อยมีใครคบผม ผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่า เราไม่ได้อยู่เป็นหนึ่งเดียวในจักรวาล แต่ยังมีสิ่งมีชีวิตอื่นอยู่ร่วมจักรวาลนี้กับเราด้วย วันนี้ผมจะมาทำการทดลองติดต่อสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวด้วยเครื่องนี้
ไอ้สัน นี่
โอ๊ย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 
แกมาทำบ้าอะไรแถวนี้ฮะ กลับบ้านไปกินข้าวกินปลาแบบนี้เลยนะ
โอ๊ย
นี่แหละ นี่แหละ นี่มันคอมฉันนี่แกเอาคอมฉันมาทำอะไรอะ
เครื่องติดต่อสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวหรือ ETCS
เครื่องอะไรนะ
Extraterrestrial Communication System
อ๋อ เหรอ นี่ไง ก็เพราะว่าแกเป็นแบบนี้นี่ไง แล้วก็ชอบมาบ่นว่ามีเป็นคนคบ ใครจะกล้าคบกับแก ไปกลับบ้าน
เฮ้ย พี่ติ๊ดอย่า
เฮ้ย เสียงอะไรอะ
พี่ติ๊ดพี่ติ๊ดพี่ติ๊ดวิ่ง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  พี่ติ๊ดเห็นไหมหนูบอกแล้วว่ามันมีจริง หนูทำได้ รีบไปดูแล้ว พี่ติ๊ด ยานหายไปแล้ว เหมือนมีอะไรตรงนั้นด้วยอะ ตอนนี้นะครับเรารู้แล้วว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริง ผมจะทำการบันทึกภาพทุกๆเหตุการณ์เอาไว้เพื่อให้ทุกคนรู้ว่ามนุษย์ต่างดาวจะอาศัยอยู่บนโลกได้อย่างไร
สัน สัน
อะไร
นี่ แกจะเก็บนางไว้ในบ้านแบบนี้ไม่ได้นะ พี่ว่า เราควรจะพานางไปโรงพยาบาลหรือไม่ก็ส่งตำรวจ
พี่ติ๊ดนี่มนุษย์ต่างดาวนะเราจะไปบอกโรงพยาบาลบอกตำรวจยังไงใครเขาจะเชื่อเรา
ฉันรู้นะ แกจะเก็บนางไว้ถ่ายหนังสั้นใช่ไหม
พี่ติ๊ดก็นี่มนุษย์ต่างดาวตัวเป็นๆนะไม่ถ่ายตัวนี้เราจะไปถ่ายตอนไหน
แกจะบ้าเหรอ แกคิดว่าถ้านางตื่นมาเนี่ย แกสัมภาษณ์นางรู้เรื่องกันดิ คิดว่าจะคุยกันรู้เรื่องเหรอ พูดภาษาคนหรือเปล่าก็ไม่รู้
นี่เราอยู่ไหนอะ
มนุษย์ต่างดาวพูดภาษาไทยได้ด้วยเหรอ
เขาคงใช้เครื่องแปลภาษามั้ง
จะบ้าเหรอ
นายคือ
เราชื่อสัน เป็นมนุษย์ชาวโลก
เราชื่อบีบี้ มาจากอาณานิคม NAVL 624 ยานของเราอยู่ที่ไหนอะ
เมื่อคืนมันตกลงมาหลังสวนกล้วยด้านโน้นอะ แล้วมันก็หายไปเลย
นายต้องพาเราไปที่นั่นเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ นี่มันยังกลางวันอยู่ เดี๋ยวคนแตกตื่นหมด ว่าแต่เธอมาจากดาวอะไรนะ
เราไม่ได้มาจากดาวไหนทั้งนั้น ดาวของเราล่มสลายไปนานมากแล้ว พวกเราก็เป็นผู้อพยพ ที่ออกมาสร้างอาณานิคมของตัวเอง เราเกิดบนอาณานิคม
เมื่อวานเรากับพี่น่ะทะเลาะกันแล้วยานเธอก็ตกลงมา มันพุ่งไป ตรงไหนนะ โอ๊ย
Error error code 90.7.
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
Error error.
ไม่รู้อ่ะ เหมือนว่ามันจะพังแล้ว
Error error.
แล้ว มันจะซ่อมได้ไหมอะบีบี้
ที่นี่ก็อาจจะลำบาก แต่เดี๋ยวนะ วันนั้นที่ยานของเราตกอ่ะ เราได้รับสัญญาณจากที่นี่ มีใครสักคนส่งสัญญาณไปหาเรา เราอาจจะติดต่อที่บ้านได้ งั้นเราก็ต้องส่งสัญญาณแบบนั้นอีกที ใช้ตู้ส่งสัญญาณของเราก็ได้ มันไม่อยู่แล้วอ่ะ สงสัยอาจจะหลุดออกไปตอนที่ยานตก
งั้นเราทำมันขึ้นมาใหม่ก็ได้นี่ เดี๋ยวเราช่วยเธอเอง
เสาสัญญาณมันน่าจะแรงไม่พออ่ะ
ไม่ต้องเศร้าไปหรอกบีบี้ ถึงสัญญาณมันจะยังไม่แรงพอนะ แต่พี่เชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ย พ่อเธอต้องได้รับมันแน่ๆ แต่มันอาจจะนานหน่อยอะ
หนูคิดถึงพ่อ หนูไม่อยากต้องจากกันแบบนี้อ่ะ หนูอยากกลับไปหาพ่อ ถ้าเรามีเสาสัญญาณนั่น
พี่เข้าใจนะ แต่ว่าเรื่องพ่อเนี่ย พี่คงช่วยอะไรไม่ได้อะเราก็คงต้องรอ แต่ระหว่างนั้นเนี่ย เราไปเที่ยวกันดีไหม นี่ ที่นี่เนี่ย มีที่เที่ยวเยอะแยะเลยนะ
บีบี้ เรามีอะไรจะบอก
เดี๋ยวค่ะ นี่มันที่เที่ยวของดาวดวงนี้เหรอ
ใช่ ทำไมหรอ
พ่อของหนูเคยเล่าให้ฟังว่าที่นั่นคือที่ปล่อยยานสำหรับคนกลุ่มสุดท้ายที่อพยพ ชื่อของมันก็คือหอไอเฟล
นี่ แสดงว่า เธอไม่ได้มาจากต่างดาว แต่เธอมาจากอนาคตงั้นเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่หมายความว่า อนาคตจะไม่มีโลกใบนี้แล้วงั้นเหรอ
งั้นก็แปลว่าเราก็มาผิดทางมาตลอด ตลอดเวลาเราพยายามใช้สมการในการสร้างสัญญาณแนวขนาน ทีนี้ถ้าเราลองเปลี่ยนสัญญาณแนวขนานมาเป็นแนวดิ่ง แล้วก็สร้างรูหนอนเพื่อย่นระยะทางทั้งในแกน <laughs> แต่ทั้งหมดมันก็เป็นแค่แนวคิดนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าหนูเดินทางมาได้จริงอะก็แปลว่าแนวคิดนี้มันได้ผล หนูเจอแล้วว่าหนูจะกลับ แต่เราก็ไม่มีเสาสัญญาณอยู่ดีอะ เราต้องหาเสาสัญญาณที่มันใหญ่พอ
นั่นน่ะดิ ทำไงดีอ่ะ
ไหนเธอบอกว่ามันหายไปแล้วไง
เออบีบี้เราพยายามจะบอกเธอแล้ว
เธอทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
Modified wave equation. Transfer ready.
บีบี้นั่นลูกเหรอ
ค่ะพ่อ หนูอยู่
19 ตุลาคม 2017
เวลา 4 ทุ่ม 4 นาที
นี่ ลูกย้อนเวลากลับไปอย่างนั้นเหรอ
ค่ะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
บีบี้ไปที่พิกัดยานตกภายใน10 นาทีเวลาของหนูนะแล้วเดี๋ยวพ่อจะพยายามหาวิธีไปรับ พ่อคงต้องทำอีกหลายอย่างแต่ว่าพ่อจะทำให้ได้ ทางนี้อาจจะใช้เวลาหลายวันในการเตรียมการ แต่ทางหนูคือ10 นาทีเข้าใจใช่ไหม
เราต้องไปแล้วนะ
บีบี้
ขอบคุณนะคะพี่ติ๊ด
พวกเธอคือคนที่ช่วยบีบี้มาตลอดใช่ไหม
ค่ะ
ขอร้องแล้วนะ อย่าทำลายที่ที่ตัวเองยืนพวกเราคือคนรุ่นหลังที่ได้รับผลกระทบ ช่วยโลกเราช่วยพวกเราด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ดูแลลูกสาวผมมาตลอด
นี่ นี่ เป็นลูกผู้ชายหรือเปล่าแกฮะ เพื่อนดีๆไม่ได้หาได้ง่ายๆนะ แกจะปล่อยเขาไปแบบนี้หรอ
แต่
พี่เข้าใจนะว่าแกทำไปทำไมอะ แต่ผิดเราก็ต้องขอโทษป่ะ นี่จะบอกอะไรให้นะ ผู้หญิงชาวโลกน่ะ เขาก็เป็นเหมือนกันทุกยุคแหละแก ไป
บีบี้เราขอโทษ เราเอาแหวนของเธอมาคืนเราขอโทษ เธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเราเลยนะ
เก็บแหวนไว้เถอะ เราให้
เราสัญญาตอนเธอเกิดมา โลกจะต้องยังอยู่ เราสัญญา
Transfer ready. Energize.
ตอนนี้นะครับเรารู้แล้วว่าสิ่งที่ควรสนใจไม่ใช่สิ่งที่อยู่นอกโลก แต่สิ่งที่ควรสนใจคือทุกสิ่งที่อยู่บนโลกนี้ต่างหากเพื่อตัวเองและก็เพื่อ
ไอ้สัน นี่แกยังจะมาทำอะไรที่นี่อีกอะออกมาเลยกลับบ้านได้แล้ว
โอ๊ย โอ๊ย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  พี่ติ๊บมันก็ต้องถ่ายตอนจบไงเดี๋ยวส่งหนังสั้นไม่ได้ โอ๊ย
ไปกลับบ้านไม่ต้อง
โอ๊ยโอ๊ยอย่าเพิ่งโอ๊ยถ้าชนะได้ตังค์ด้วยนะ
นั่นแหละทำอย่างอื่นได้แล้วไปเร็ว
เก็บกล้องแป๊บ
ในเรื่อง Alien Friend นะคะเพื่อนผมมาจากดาวดวงอื่น พระเอกก็อาจจะโชคดีนะคะ ที่ได้รู้ค่ะว่าโลกของเรานั้นจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ผ่านคำบอกเล่านะคะ จากหญิงสาวที่ย้อนเวลากลับมาค่ะ ซึ่งในชีวิตจริงนะคะ นักวิทยาศาสตร์หลายคนก็มีการประเมินกันไว้ค่ะว่า หากมนุษย์เรานะคะยังคงมุ่งทำร้ายโลกนะคะ และทำลายโลกของเราเองแบบทุกวันนี้นะคะ สิ่งที่หญิงสาวในอนาคตเธอได้บอกไว้ อาจจะเป็นจริงก็ได้นะคะ และกลับมาพบกันในรายการเรื่องวิทย์หลังเลนส์รายการที่จะนำคุณผู้ชมเข้าสู่โลกของวิทยาศาสตร์ ผ่านมุมมองของโลกภาพยนตร์ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ วันนี้ยุ้ยลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ